สวัสดีค่ะพี่น้องพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะพี่น้องขอมาเที่ยวสวนหลวงค่ะมื้อนี้ แดดส่องหน้าไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เห็นน้ำพุป่ะค่ะ สวยสวยพี่น้องข้างหลังข่อย หลังข่อยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ข่อยแพนกล้องให้เบิ่ง แพนกล้องไปสวยๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายซะๆไปสั้นบ่พี่น้อง นะคะพี่น้องจ้า งามๆเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะซูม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  สวยบ่พี่น้อง อืม ไปกันนะพี่น้องเปิดสามน้ำพุเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข่อยสิย่างไปจังสิให้เบิ่งนะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะเนาะไปพูนพี่น้อง ให้น้ำพุให้เบิ่งเนาะ เย็นสบาย คนกำลังเดินออกมาแล้วเนาะค่ะ คนมาย่างในสวนหลวง ข่อยมานั่งเศร้าไม่แห้งพี่น้องข่อยเมื่อยข่อย มาตั้งแต่บ่ายสองตอนนี้ประมาณ ประมาณเอ่อ สี่โมงได้บ่แอน สี่โมงบ่ สี่โมงเนาะ
สี่โมงนิดนิด
สี่โมงนิดๆเนาะ เศร้าไม่แห้งก่อนพี่น้องนั่งนั่งอยู่นี่แหละนั่งไทยอันน้ำพุให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้อยู่เลาะนี่แหละค่ะพี่น้องอยู่เลาะโดมเนาะ เดี๋ยว แพนไปหาโดมให้ น้ำพุงามๆไป ไปสิค่อยย่างเนาะพยานมือข่อยสั่นพี่น้องจ้า เดี๋ยวมือสั่นมือสั่น ย่างไปน้ำกัน จ้าข่อยยังมา ไปพี่น้อง ไปน้ำกันพี่น้องเนาะ ย้อนสอนย้อนแสงเนาะพี่น้อง ย้อนแสง ย้อนแสงมากๆ เนาะ คน สวัสดีค่ะพี่น้อง เห็นปะ น้ำพุน้ำพุงามๆเนาะค่ะ อืม ค่ะสวัสดีค่ะเนาะพี่น้องป้าดคุณพี่น้อง หนากับ ป้าดหนาข่อยคือไงเลย <laughs> พี่น้อง มาเที่ยวเนาะค่ะพี่น้อง ป้าดแดงซุ่มเห็นเลย เขาเอิ้นนกกระย่างบ่คือพี่น้อง นกกระย่างเลยเนาะ เอามันย่านคนบาดคนลัดหน้าลัดหลังมันหลายเนาะ นี่ตัวเดียวขาวจูนพูน ไฮ เป็นคนสียางป้าด แล้วเขาถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งนะพี่น้อง ดอกไม้งามๆ เห็นบ่ งามๆสวยๆนะพี่น้องเนาะ มาลงมานี่ ลงมานี่นะพี่น้อง ภาพสวยๆ นะ นะ หัวแย่ง หัวแย่งกล่องเร็วโพดนะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวกลับ ปาดม่วนหอดไก่ ปาดเข้าไปหอดไก่พูน <laughs> เย็นสบาย สวยบ่จ้าพี่น้องจ้าดอกไม้เนาะ พูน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 พี่น้อง งามเนาะแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องข่อยก็สามารถซากัน <laughs> เนาะพี่น้อง โอ้ ย่างข่อยก็ย่านมือข่อยสั่นพี่น้องเดี๋ยวไปหยุดไปก่อนเนาะ อืมค่ะพี่น้องสวยเนาะ สวยๆค่ะโอ้แสบตาพี่น้อง ไว้ งามงามพี่น้อง ถ่ายเจ้าของเนาะ เดี๋ยวเขาสิมุนให้เบิ่งได้พี่น้อง ดอกไม้ก็งามๆซะนะ พี่น้อง โอเค เนาะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ สวยบ่คะพี่น้องคะ สวยเนาะ น้ำพุกอันนี้ที่อันที่สามค่ะพี่น้อง อันนี้อันที่สามนะคะ คน คนออกกำลังหลายหลายพี่น้องจ้า อ่ะน้ำพุกไปนั่งข้างๆ ไปนั่งอยู่ปลายหญ้า ห่อนอะไรค่ะพี่น้องเมื่อยนั่ง ย่างหลายแล้วเนาะ ย่างหลายแล้วก็เลยเมื่อยผ่าน เดี๋ยว ออกไปไกลๆหน่อยค่ะพี่น้องหนาสิบ่เปลือเนาะ หนาซะว่า นี่พี่น้องจ้า พี่น้อง อ่ะไปกลับกล้องดีกว่า มันย้อนแดดไหม ใช่ ตรงนี้ปะ
แม่น
เห็นบ่
วันนั้นได้เห็นหุ่งที่น้ำอยู่นั่น
เออ มันเห็นไง
งามตลอด
เห็นขึ้นลุงขึ้นน้ำอ่ะ
นั่นดิป้าดเห็นคากบาทนี่
เห็นบ่
เออ
โอ้ยมาแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง ที่ตะเบาแบแบบ่เปิด
เออ
นั่นน่ะเห็นอยู่ล่างๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะเห็นบ่ เห็นเห็นลุงกินน้ำเขาต้องไปทายวางพุ่นยับไปอีกมั้งแอน
บ่
ไอเห็นบักคักเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบักคักเลยนี่บ่นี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 ่
เออ
เห็นยางคักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้องจ๋า
แสงแดดปะทะ
นี่นะ แสงแดดกับประทะน้ำละอองน้ำน่ะนะ
น้ำน้ำ
ก็เลยเห็นแบบ
เห็นไอ้สายลุงกินน้ำนะจ๊ะ
เออ ยังไง ลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ว่าต้องทายฝนตกได้พี่น้องตรงนี้ก็เห็นได้เนาะ พี่น้องจ๋า เออสวยงามค่ะ เห็นพี่น้องอาจจะเห็นล่างๆ กล้องข่อยมันบ่สามัคคีข่อยนะ เห็นบ่พี่น้องจ้า งามเนาะ นั่นแหละ น้องบ้านสวยๆเนาะ สวยๆค่ะ